เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเคยเลื่อนผ่านฟีดแล้วบอกไงรู้สึกเหงาๆไม่มีเหี้ยอะไรทำเล่นเหี้ยอะไรก็กากเอาตัวรอดก็ตายโดนอัดหัวคมๆอีกไอ้สัตว์หัวร้อนชิบหายไอ้แม่งกดโน้ตไม่ทันเพราะคอมมึงแม่งกากไอ้เหี้ยและอย่างสุดท้ายเลยไอ้สัตว์เข้าแบบทริปของคนเขมรไอ้เหี้ยแล้วก็โดนแบนเพราะมึงเป็นคนไทยหลายๆคนน่าจะเข้าใจกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเป็นพี่จ๋าไม่ไหวแล้วน้ำจะแตกให้คนทั่วโลกได้รับรู้กัน ผมขอเปิดไมค์ดีกว่าอยากรู้ว่า ความบ้าคลั่งมันจะเท่าไหร่นะ เป็นแม่ Hi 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 can you hear me Can you hear me Can you hear me ไม่เงียบอ่ะโอ พี่จ๋าไม่ไหวแล้วโอ้ยน้ำจะแตกแล้วโอ้ พี่จ๋าไม่ไหวแล้วโอ้ พี่จ๋า ไม่ไหวแล้วโอ้ยน้ำจะแตกอ่ะ โอ้ยสัตว์ไม่สนุกเลย
Lesbian, I like women.
Hi What's up
Good,
What's up What's up
Oh, whoa.
Hi Can you hear me?
Hello.
I got something to tell you, okay?
Yes, yes. Okay.
Where Where are you from?
I am from. Hold on, I show you my flag. This one. Oh wait, no, wrong, wrong, wrong one. This, this one.
This one Malaysia?
Yes, this one.
You, oh, yo, cool. I'm from I'm from Cambodia.
Okay, nice.
พี่จ๋าไม่ไหวแล้วน้ำจะแตกแล้วอ่ะ พี่จ๋าไม่ไหวแล้วอ่ะ พี่จ๋าไม่ไหวแล้วน้ำจะแตกแล้วเอา พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้ว อ๋อพี่จ๋าน้ำจะแตกแล้ว
Oh,
อ๋อ
Oh my god, girl, are you break?
พี่
bye.
You
ใครมึงเลี้ยงหมาไว้สัตว์ โอ้ โหพี่จ๋าน้ำจะแตกแล้ว โอ้ โห พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วโอ้
Tulog kasi may klase pa kami.
พี่จ๋า น้ำจะแตกแล้วพี่จ๋า
Ah,
พี่จ๋าไม่ไหวแล้วโอ้โห
Okay, best sleep well.
พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้ว
Kira.
โอ้พี่จ๋าพี่จ๋า No, I'm from Cambodia. I'm not
Sleep.
พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้ว
Kaya pala.
พี่จ๋าน้ำจะแตก โอ้
Ang ganda
โอ
Saan?
้
Bro, I wish a lot.
น้ำ
Listen lot, please.
Wait, ako nakakain ng
น้ำจะแตกแล้วพี่จ๋าโอ้พี่จ๋าไม่ไหวแล้วน้ำจะแตกแล้วโอ
What?
Kaboses mo kasi yun.
้
Hindi. Kaboses niya nakata.
เออพี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วพี่จ๋า
Kakanta
น้ำจะแตกแล้วโอ
kanta.
Kasi na
้โอ้พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วโอ้
Girl, para siyang umiiring. eighteen plus yan na, ay eighteen na yun. Immature.
Tara na nga, bes.
พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้ว
Ay, tara. Kakanta ako.
พี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วเออพี่จ๋าพี่จ๋า
Sawadi ka po.
พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วโอ้ไอ้เหี้ยอย่างฮาไอ้สัสกูไม่รู้ห้ามเลยกล้องมันจะชัดไหมไม่กล้องกูจะลงอะไรเหี้ยกูอัดมาสี่คลิปละไอ้สัตว์ไม่ชัดสักคลิปไอ้เหี้ยขอคลิปนี้เถอะพี่จ๋า Oh, can you hear me? I'm talking to you.
No.
What's up?
Why? What's up, bro?
What's your name and where you from?
Oh, goodbye.
Come on, talk to me.
No.
Stop running away from me, bro. Bro.
No.
Come on, come on, don't run. Don't run. พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วโอ้พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วพี่จ๋าพี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วโอ้พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วแล้ว Stop running away from me.
Sabog. Ariana, hindi rin Ariana Grande, Ariana Grande.
พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วโอ้พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้ว
Ariana Grenade.
น้ำจะ แตกแล้วโอ้
Ah, Ariana
What do you
Panot.
Dude, dude, dude.
Dito ka na naman, Panot.
Come on, shut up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 . What do you guys think about my, my voice?
You're such What?
Azumi. Ari. Azumi. He left.
Can can I be a beautiful singer?
Azumi. He left.
Wait.
Oh, you sound like an Ari.
Tara, lipat tayo.
He left. He left.
Yes.
Lipat tayo man.
The
พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้ว โอ้พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้ว
Oy, upo, upo tayo dito. Upo, upo.
Ah,
Upo.
พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้ว พี่จ๋า
What? Who told me to shut up?
You're a minor. You, you didn't. You didn't. You didn't even have permission to talk, bro. Shut up.
Shut the fuck up. You shut up.
You know what? You know. You know.
Uh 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 uh. What? What? V B.
พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้ว โอ้พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วโอ้
You said พี่จ๋า He's using macro in Blade Ball. Yes.
พี่พี่จ๋าพี่จ๋าไปไหน พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้ว โอ้
แม่งแม่งออกเซิร์ฟนะทุกคนแม่งกลัวพี่จ๋าจนออกเซิร์ฟอะ
Tujuh enam cetak.
What the fuck are you talking about?
Shut up.
You shut up.
Kidding.
ต่อไปเรามาร้องเพลงกันนะทุกคน ซึ่งสิ่งที่เราจะทำคือ โอเค สิ่งที่เราจะทำนะ คือเราจะไปร้องเพลงนะ แล้วก็จะพี่จ๋าไม่ไหวแล้ว โอ้ยน้ำจะแตกอ๋ออาจเป็นเพราะฉันเองนะเรามาเข้า พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วโอ้
พี่จ๋า พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วพี่จ๋า
ไอ้แบบเมื่อกี้ว่ะ
พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วโอ้ พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วอ่ะ
มา มาจากจุดหักใจปะใช่ไหม
Dude, how did you know? Fuck you. โอ้ไม่สนุกแล้วไม่สนุกแล้วไม่สนุกแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้
โอ้รู้ได้ไงวะ ไอ้เหี้ยแม่งควย นี่นี่ต้องนี่ ผัวเผลอแล้วเจอกันนะ ผัวเผลอแล้วน้ำแตกโอ้
พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วโอ้พี่จ๋าโอ้ พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วโอ้
เอามาทำโล
โอ้น้ำจะแตกแล้ว
พี่จ๋าพี่จ๋า ไม่ไหวแล้วจะแตกแล้ว
ไม่แตกโอ้ยพี่จ๋าไม่ไหวแล้วน้ำจะแตกแล้ว พี่จ๋าพี่จ๋าไม่ไหวแล้วน้ำจะแตกแล้ว
ไอ้เหี้ย ท้ายปีว่ะ เดี๋ยวห้องนี้เสร็จเรา แยกย้ายแล้ว
ใช่ไม่มีความพร้อมกันเลย ฉันผิดไป
แต่ไม่ได้ตั้งใจ
แต่ไม่ได้ตั้งใจ
ฉันมันไม่มีอีกครั้งแต่ปวดมั่นใจ
พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วโอ้ โอ้ ฉันกำลังอ่อนหมอนเก่ารอหน่อยอย่าไปทิ้งตัวลงน้ำแตกโอ้ โอ้ โอ้